สวัสดีครับเด็กๆเจอกันแล้วนะครับกับวันอาทิตย์นะครับทุกเช้านะครับก่อนที่เราจะ ไปฟังเพลงแล้วก็ฟัง สิ่งที่ครูตาสอนนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ สาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้าวันอาทิตย์วันที่ พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสมา เรียนชั้นรวีวรศึกษาขอพระเจ้านั้นทรงโปรดอวยพรครูตุ๊กตาในการที่จะสอนถ้อยคำของพระองค์และอวยพรเด็กๆที่จะเข้าใจในถ้อยคำที่พระองค์จะทรงตรัสกับเด็กๆเพื่อให้เด็กนั้นเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะและก็มีความรู้พระองค์เจ้าค่ะในเรื่องของพระวจนะคำของพระองค์และเป็นเด็กที่เติบโตเป็นเด็กที่ดีและเป็นเด็กที่เชื่อฟังและเขาจะเป็นผู้รับใช้ที่ดีในอนาคตได้พระองค์เราขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
พระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโดยแรงแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็งพระเยซูรักฉันพระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์มีสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันรู้แน่พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้แม้ตัวฉันยังอ่อนโดยแรงแต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉันพระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูจะมาเล่าเรื่องศิริกับคุณแม่ นะคะ เด็กๆคะมีเด็กคนหนึ่งเขาชื่อสิรินะคะ เขามานั่งตรงนั้น คุณแม่นั่งอ่านพระคัมภีร์แล้วเขาก็นั่งเฝ้าคุณแม่แล้วเขาก็นั่งมอง มองไปมองมาแล้วเขาก็หลับไปเลย พอเขาตื่นขึ้นมาถึงนะคะ คุณแม่ยังอ่านพระคัมภีร์อยู่ นะคะ เขาก็สงสัยมากเลยเขาเลยถามว่าคุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ชอบอ่านพระคัมภีร์จังเลย คุณแม่เลยตอบว่า แล้วทำไมหนูชอบดื่มนมทำไมหนูต้องกินข้าวบ่อยๆล่ะลูก สิริก็ตอบว่าก็หนูหิวอะ ถ้าหนูไม่ได้กิน หนูคงหิว และถ้าหนูอดนานๆหนูคงผอมและถ้านานกว่านั้นหนูคงป่วย และหนูก็คงตายแน่ๆเลย แม่ก็บอกว่าใช่ค่ะลูกใช่ เพราะว่าร่างกายต้องการอาหารถ้าไม่ได้ทาน ร่างกายต้องตายแน่ๆภายในร่างกายของเราหนูรู้ไหม รู้สิคะแม่มีตับมีไตมีไส้มีกระเพาะ โอ้ค่ะ แต่ลึกมากกว่านั้นน่ะลูก ภายในร่างกายของเราก็มีจิตวิญญาณ นะคะ แล้วก็จิตวิญญาณก็ต้องการอาหารด้วย อ๋อ นี่หนูเห็นคุณแม่อ่านพระคัมภีร์หนูเข้าใจแล้วล่ะแปลว่าอาหารของจิตวิญญาณคือพระคัมภีร์ใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่บอกโอ้หนูเก่งนะคะ ไม่ต้องอธิบายมาก ถูกแล้วลูก งั้นแม่ถามบ้าง ถ้าวันนี้หนูทานอาหาร แล้วหนูอิ่ม แล้วหนูก็บอกพรุ่งนี้หนูไม่ทานแล้วนะเพราะวันนี้หนูอิ่มแล้ว พรุ่งนี้หนูจะไม่ทานทั้งมื้อเช้าทั้งมื้อกลางวันและก็มื้อเย็นเพราะวันนี้หนูอิ่มแล้ว เป็นไปได้ไหมคะลูก สิริก็เลยบอกเป็นไปไม่ได้อะคุณแม่วันนี้หนูอิ่มแล้วก็จริงแต่พอพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาหนูก็หิวอีก และพอหนูถึงมื้อเที่ยงหนูก็ต้องกินอีกพอถึงมื้อเย็นหนูก็ต้องกินอีก หนูลองทายสิคะลูกว่าแม่คิดอะไร นะคะ สิริก็บอกอ๋อ คุณแม่กำลังแปลว่า กินอ่านพระคัมภีร์ต้องอ่านทุกวันใช่ไหมคะ ใช่แล้วลูกหนูลองคิดดูสิคะว่าวันนี้หนูกินและพรุ่งนี้หนูไม่กินมะรืนนี้หนูไม่กินแปลว่าหนูเป็นอะไรคะ ก็คงแปลว่าหนูคงป่วยหนูเลยกินอะไรไม่ลงใช่แล้วค่ะ ถ้าหนูไม่อ่านพระคัมภีร์แปลว่าหนูต้องป่วยอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ จิตวิญญาณหนูต้องป่วยแน่ๆ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายของคนที่ป่วยฝ่ายวิญญาณคือไม่อ่านพระคัมภีร์ เหมือนกับเวลาร่างกายเวลาป่วยแล้วมันไม่หิวข้าว เหมือนกันเลยลูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหนูไม่อยากป่วยฝ่ายวิญญาณหนูต้องอ่านพระคัมภีร์ และหนูไม่อยากขี้โรค หนูก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูมีพระคำของพระเจ้าในยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 58 นะคะ นี่คืออาหารที่ลงมาจากสวรรค์ ไม่เหมือนอาหารที่บรรพบุรุษกินและตายไป ผู้ที่กินอาหารนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดกาลนะคะ เนี่ย พระเยซูคืออาหารพิเศษ และก็พระคัมภีร์ก็คืออาหารพิเศษ เด็กๆ คะ ให้เรากินนะคะ พระคัมภีร์ ให้เรากินพระเยซูนะคะ แปลว่าให้เราสนใจ ให้เราอ่านนั่นเอง สัปดาห์นี้นะคะ ครูจบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ ก็ไปต่อกับพี่นุชนะคะ บ๊ายบาย
เด็กๆ เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันนะครับ สาธุการพระเจ้าบิดา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในเช้าวันอาทิตย์ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เด็กๆ ทุกคนได้เรียนรู้พระวจนะคำที่ครูตุ๊กตามีโอกาสได้สอนรวี พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรเด็กๆ ทุกคนที่จะเข้าใจในถ้อยคำที่ครูตุ๊กตาได้สอน พระองค์เจ้าข้า และพระองค์เจ้าข้าเป็นเด็กๆ ที่เชื่อฟังและเติบโตเป็น พระองค์เจ้าข้า เด็กๆ ที่รู้จักพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ในอนาคต และเขาจะเติบโตเป็นเด็กที่ดี พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคน พระองค์เจ้าข้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าเลิฟกดแชร์ และอย่าลืมกดซับสไครบ์หรือติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลย ได้พรค่ะ บ๊ายบาย